สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะ ดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธา ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะมีเรื่องราวมานำเสนอค่ะ เป็นหลวงพ่อสว่างสุนทโรนะคะ
ครับ
เจ้าอาวาสวัดศรีสุคนธาวาสนะคะ หรือวัดหัสคุณ
ครับ
นะคะ อยู่ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพตนะคะจังหวัดพัทลุง
ครับ ครับ
นะคะ
ซึ่งพ่อท่านสว่างนะครับหรือหลวงพ่อสว่างเนี่ยท่านเป็นน้องชายของพ่อท่านแปลกวัดปากปนนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่จังหวัดตรังนะครับพ่อท่านแปลกเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูป่านปรธรรมโมนะครับ
ใช่ ค่ะ
ของสายเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทราบมาว่าพ่อท่านสว่างเนี่ย เจ้าวาดวัดหัตถคุณนะครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดพัทลุงเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูปานปรธรรมโมด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในค่ำคืนนี้เราก็จะมีเรื่องราวของ เหรียญ ดวงเศรษฐี
อ่า ใช่ค่ะ
เจ้าสัว58
ใช่
ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของสายเขาอ้อนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะคะ
ครับ
ก็สมทบทุนสร้างอุโบสถ
ครับ
นะคะ ของวัดศรีสุคนธาวาสหรือวัดหัสคุณนะคะ
ครับ
ซึ่งวัดเนี่ยยังขาด
จุลทรัพย์
ยังขาดทุนทรัพย์ แล้วก็ยังขาดศาสนสถานอีกหลายอย่างที่ยังต้องการปัจจัยมา ทำในส่วนนี้นะคะ
เขาเรียกมาพัฒนาและบูรณะเพิ่มเติมนะครั่บซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมฟังบทสัมภาษณ์ของน้องอาม
ใช ค่ะ ใช่
ติดอุทโย
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นใครอะไรอย่างไรนั้นก็คงต้องติดตามในรายการมนต์พระเวทนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมเทปสัมภาษณ์น้องอาร์มอุทโยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องอาร์มครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่น้องอาร์มศิษย์อุทโยนะครับ คนปากใต้เป็นศิษย์เขาอ้อด้วย อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับเมืองลุง
ครับผมครับผม
วันนี้น้องอาร์มจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
คือวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญของหลวงพ่อสว่าง สุนทโร วัดหัสคุณ จังหวัดพัทลุง
ท่านคืออะไรยังไง
คือต้องเรียนแฟนรายการก่อนว่าหลวงพ่อสว่างนี่คือ ท่านเป็นน้องชายของหลวงพ่อแปลก วัดปากปลน
โอ้ดังนี่
ครับผม
อือฮึ
คืออาจจะเป็นน้องชายของหลวงพ่อแปลกวัดปากปลนซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อปานวัดเขาอ้อ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อสว่างก็คือ จะนับว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อปานด้วยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนที่ ท่าน อาจารย์แปลกนั้น
ครับ
มาศึกษาหลวงพ่อปานนี้ท่านก็ได้มาด้วย
อืม
ตามประวัติที่ท่านเล่าให้ผมฟังนะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก่อนท่านจะอุปสมบทเป็นพระ
ครับ
ท่านก็เป็นหมอรักษา คุณไสยรักษาคนผีก็คือบ้านเราคือหมอบ้านๆนะครับ หมอบ้านหมอไหว้ภูมิไหว้เจ้าหมอ รักษา คนเจ็บคนไข้แต่ว่า อย่างแกจะเด่นไปด้านตอนเป็นฆราวาสก็คือเด่นด้าน คุณไสยคนถูกของถูกอะไรละแวกตรงนั้นก็จะมาหาท่าน
อ๋อครับ
ครับผม
ก็ก่อนที่เราจะไปลงลึกของพ่อท่านสว่างหรือหลวงพ่อสว่างนะฮะ
ครับผม
ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมอาจจะครับค้าครับคลาหน้าน้องอาร์มมาบ้างนะครับน้องอาร์มศิษย์อุทโยเนี่ยอ่ะขอประวัติน้องอาร์มพอสังเกตนิดนึง
ครับ
เผื่อแฟนรายการมนต์พระเวทยังเอ๊ะใครเอ่ยอะไรไงน้องอาร์มเป็นคนที่ไหนอะไรไงฮะเนี่ย
ผมเป็นคนพัทลุงครับ อาจจะเคยเห็นผมบ้างมา จากรายการบนประเวศหรือว่าอะไรที่ผ่านๆมาก็คือผมจะเป็นคนที่ใกล้ชิดอาจารย์อุทัยอยู่ คือพูดง่ายๆคือรับใช้อาจารย์อุทัยอยู่ วัดอาจารย์อุทัยวัดวิหารสูงที่ ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว
พ่อท่านอุทัยอุทโยนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดวิหารสูง
ครับผม
ท่านเป็นศิษย์บรรพชิตของพ่อท่านเปรม
ครับ
อดีตเจ้าวาดวัดวิหารสูง
ครับเป็นศิษย์บรรพชิตของพ่อท่านเปรมของอาจารย์ผ่อง
อ่า
พระอุปัชฌาย์ผ่องวัดแจ้งที่เป็นบวชเป็นพระ บวชเรียนให้ท่าน
อ่า
แล้วก็เป็นศิษย์ ของปีเป็นศิษย์และเป็นหลานของหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่า
นี่ครับ
ครับผม
นะฮะนะก็ที่คุณผู้ชมอาจจะคลับคลาคลับคลาครับน้องอาร์ม ศิษย์อุทโยวันนี้เขาจะเป็นได้ยกระดับกว่าการเป็นนักสร้าง เหรียญวัตถุมงคลของสายเขาอ้อ
ครับผม
วันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะก็คือเป็นเหรียญรุ่นดวงเศรษฐีเจ้าสัวใช่ไหมฮะ
คือ เหรียญตัวนี้ก็คือเหรียญ หลวงพ่อสว่างรุ่นดวงเศรษฐีเจ้าสัว58
โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
ครับผม คือเดี๋ยวเกริ่นก่อนว่าตรงที่ว่าทำไม บางคนหลายคนถามว่าทำไมต้องชื่อเหรียญดวงเศรษฐี
มา
คือ ผมคิดและออกแบบมาให้มันตรงกับยุคเศรษฐกิจนะครับ คือเศรษฐกิจช่วงนี้ เป็นเศรษฐกิจที่ถ้าพูดบ้านเราก็ฟองสบู่ก็ว่าได้คือ
<laughs>
อาจจะใช้จ่ายอะไรสักนิดก็ประหยัดแต่ว่ามีชื่อรุ่นว่าดวงเศรษฐีก็ อาจจะห้อยแล้วเป็นกำลังใจให้เราก็ได้
โอเค
อยู่ที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจส่วนด้านหลังก็เป็นตัวนี้ก็เป็นยันดวงเศรษฐีที่ พระอาจารย์ได้ออกแบบมาแล้วก็มีคำว่าเจ้าสัวก็คือตามยุคตามสมัยของ ช่วงนี้การออกแบบวัตถุมงคลอะไรก็เจ้าสัวดัง
อ๋อก็คือเป็นเรื่องของ
ครับผม คือเรา วิวัฒนาการให้เข้ากับยุคสมัยด้วย
ให้มีเงินมีทองไว้ก่อนเนอะตรงนี้
ครับผมคือช่วงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อสว่างท่านจะเก่งเรื่องโชคเรื่องลาภอะไรแบบนี้ด้วยเพราะว่า
อืมอืม
อย่างความเชื่อชาวพัทลุงที่แถวละแวกพัทลุงก็จะบอกว่า นิมนต์หลวงพ่อไปเจิมร้าน ถ้าเขาบอกว่าถ้าท่านไปเจิมร้านไหน ของจะขายดี
อืมอันนี้คือความเชื่อในพื้นที่นะฮะ
ครับ คือความเชื่อ คนแถวละแวกนี้ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ก็สมกับชื่อท่านนะฮะหลวงพ่อสว่างก็คือที่แสงสว่างให้เกิดดวงเศรษฐีและเจ้าสัว
ครับ อ่า ใช่ใช่ครับผม
อืมแล้ววันนี้ เหรียญที่เราเห็นอยู่ด้านซ้ายด้านขวาของน้องอาร์มเนี่ยเป็นเหรียญดวงรุ่นดวงเศรษฐีเจ้าสัวของหลวงพ่อสว่างหรือพ่อท่านสว่างนะครับท่านอยู่วัดไหนฮะขออีกครั้งนะฮะ
ครับผม ครับ หลวงพ่อสว่างคือวัดชื่อเต็มๆที่ ทางศาสนาเขาเรียกก็คือ วัด ศรีสุคนธาวาส
ครับ
แต่ว่าชาวบ้านพื้นเพบ้านเขาก็เรียกว่าวัดหัตถคุณ
วัดหัตถคุณ
หัตถคุณครับผม
อยู่ในพื้นที่ของ
อยู่ในเขตของเทือกเขาบรรทัด
ครับ
อยู่ เขาเรียกตรงนั้นตำบลตาแพน
อ๋อตำบลตะแพน
ตำบลตาแพน อำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง
ก็ถ้าเกิดเทือกเขาบรรทัดก็คือเขาปู่เขาย่าปะ
ครับมันจะเป็นค
เทือกเขาแนวเดียวกัน
ือเทือกเขาที่ เชื่อมต่อระหว่างเขตพัทลุงกับตรัง
โอเค ก็ได้รู้พื้นเพทีนี้น้องอาร์มไปเจอ พ่อท่านสว่างได้อย่างไร
คือ เริ่มแรกเดิมทีนั้น ผมไปงานศพของหลวงพ่อแปลก งานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อแปลกที่วัดปากปลน
หลวงพ่อแปรวัด
หลวงพ่อแปลกที่เป็นพี่ชายของหลวงพ่อสว่างแต่ท่านได้มรณภาพไปแล้วเมื่อปีที่แล้วไง
ครับ
แล้วผมไปงานศพแก แล้วได้ไปเจอกับหลวงพ่อสว่างแล้วก็มี ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อแปลกหลายคนเขาบอกว่ามี คือเขาพูดกันผมได้ยินนะเขาว่าคือหมดบุญหลวงพ่อแปลกแล้วแล้วจะไปหาใครอีกที่เก่งเหมือนหลวงพ่อแปลก
ครับ
แล้วก็ ผมได้ยิน เขาว่าเนี่ยมีอีกองค์หนึ่งเขานั่งดูอยู่ตอนนั้นหลวงพ่อสว่างนั่งอยู่ด้วยตอนนี้มีอีกองค์หนึ่ง ที่เป็นน้องชายแกเขาบอกว่าเก่งเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าคนยัง ไม่ค่อยรู้จักเยอะ
ครับ
แต่ว่าคนในพื้นที่เขาจะรู้จักในพัทลุงอะไรอย่างสงขลาอะไรลูกศิษย์แกเยอะในสงขลาครับเพราะว่าแกจะเก่งด้านคุณไสย
อืมอืม
แกจะเก่งคือด้านแก้ของแก้กรรมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ คือคนโดนของนี่แกแทบจะทำได้
อ่าอ่า ใช่แล้ว พอผมได้ยินสายคำนั้นเขาผมก็ถามเขาว่าแล้วหลวงพ่อนี้แกอยู่วัดไหน
อืม
บอกว่าอยู่พัทลุงผม
อืม
อยู่วัดอัศคุณแต่ว่าในใจผมก็รู้จักแล้ววัดอัศคุณแต่ว่าคือก่อนหลวงพ่อสว่างที่ผมรู้จักก็คือหลวงพ่อหมุนวัดอัศคุณ
อืม อ๋อ
ก็คือเกจิของพัทลุงอีกรูปหนึ่งที่ดัง
อ๋อ ครับครับครับ
คือผมรู้จักแล้วแต่ผมในตัวผมยังไม่รู้จักหลวงพ่อสว่าง
อ๋อ
ก็เลยได้ยินสายคำนั้นผมก็เลยนึกไว้จำไว้ก็กลับบ้านมาก็ อยู่ สัก2-3 เดือนก็คือผมด้วยความที่ ผมดิ้นรนไปขวนขวายหาเกจิโน้นเกจินี้ก็บอกตรงนั้นเก่งตรงนี้เก่งก็อยากไปดูไงเพราะว่าใจหนึ่งก็อยู่กับอาจารย์อุทัยอยู่แล้วก็เจอพระเกจิบ่อยแต่หลวงพ่อสว่างนี้ไม่เคยเจอแต่ว่าไปติดใจตรงที่เป็นน้องของหลวงพ่อแปลก
ครับ ครับ อืม เลยเกิด
อ่า
อืมอ่ะ
คืออย่าบอกไว้ก่อนว่าครอบครัวนี้ครอบครัวหลวงพ่อแปลก เป็นศิษย์เขาอ้อทุกคน
อืม
ตั้งแต่พ่อมา
ตั้งแต่
พ่อของหลวงพ่อสว่างพ่อของหลวงพ่อแปลกชื่อปานด้วยแล้วก็เป็นพระ ด้วย คือ หลวงพ่อปาน พ่อของหลวงพ่อแปลกนี่ก็เป็นเจ้าวาดวัดปากปลนก่อนหลวงพ่อแปลกพอท่านมรณภาพหลวงพ่อแปลกก็ไปเป็นต่อ
อืม อืม
คือหลวงพ่อปานนี้หลวงพ่อปานนี้เป็นศิษย์อาจารย์ทองเท่าเลย หลวงพ่อปานที่
วัด
วัดปากปลนนะพ่อของหลวงพ่อแปลกและพ่อของหลวงพ่อสว่างนี่
อ่า
เป็นศิษย์อาจารย์ทองเท่าเลย
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หลวงพ่อแปลกก็ได้มาเรียนกับอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ คือมันมีความสัมพันธ์กันหมดอะครับ
เชื่อมโยงกันใช่ไหมอืม
ครับคือ มันจะมีความสัมพันธ์หมด
ครับ
อย่างพัทลุง ที่จะมีสายดังก็คือต้นกำเนิดก็มาจากเขาอ้อหมด
ครับ
แตกแยกแขนงไปเป็นสายปรางหมู่ก็มีหลวงพ่อรอดวัดควนขวดมีหลวงพ่อดิษวัดปากสะที่ดังๆ
อืม อ๋อครับ
แตกแยกไปก็เป็นแยกจากเขาอ้อไปเป็นสายปากพยูนปากพยูนปากพยูนก็มีหลวงพ่อวันมีหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อรุ่นหลวงพ่อลั่นที่ดังๆหลวงพ่อรื่นวัดหานเตานี่ที่ประสบการณ์ก็ดังๆก็คือแยกเขาจะแยกไปจากเขาอ้อทั้งหมด
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วส่วนอาจารย์ปานก็เหมือนกันเรียนจากอาจารย์ทองเต้าแต่แยกสำนักไปอยู่สำนักควนขวด
อืม
ก็คือ แต่ว่ามันจะมีความพัวพันกันหมด พอหมดบุญพ่อของเขาก็เขาก็มาเรียนกับอาจารย์ปานอะไรเนี่ย
อืม
หลวงพ่อแปลกก็คือจะได้แต่ว่าอย่างครอบครัวนี้คือตอนนั้นหลวงพ่อแปลกบวชแล้วมาเรียนอาจารย์ปานแต่ว่าหลวงพ่อสว่างนี้ยังไม่บวชเพราะว่าแต่ว่าก็เป็นหมอไหว้ภูมิไหว้เจ้ากับรักษาคนด่านของ
อืม อืม
คือคนโดนของมหาสั้นบ่อย
ก็คือง่ายว่าท่านเป็นฆราวาสที่จอมขมังเวทท่านหนึ่ง
ครับผม
อ่า
คือแต่ว่าเขาจะอยู่ใน โซนโน้นโซนบนเทือกเขาบรรทัดคือ จะโซนโน้นจากไกลจากเขาอ้อก็เลยไม่มีคนรู้จักเยอะ
ก็เท่ากับว่าพ่อท่านแปลกเนี่ยเป็นพี่ชาย
ครับหลวงพ่อแปลกเป็นพี่ชายของหลวงพ่อสว่างครับ
หลวงพ่อสว่างแล้วบังเอิญพ่อท่านแปลกเนี่ยถ้าเดี๋ยวนิดนึงพ่อท่านแปลกนี่อยู่วัดอะไรนะ
หลวงพ่อแปลกอยู่วัดปากปลน
วัดปากปรนใช่ไหมครับ
ปากปลนจังหวัดตรังอำเภอกันตัง
ท่านเป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูปานปรธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อ
ครับผม ครับครับผม
ดังนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่พ่อท่านสว่างเนี่ยซึ่งเป็นน้องชายของพ่อท่านแปลกเนี่ยก็จะได้วิชาของเขาอ้อมาด้วย
อ่า
โอ้สรุปก็คือหลวงพ่อพ่อท่านสว่างเนี่ยก็เป็นสายเขาอ้อนั่นเอง
อ่าใช่
โอ้โหถ้ากับน้องอาร์มนี่ไปเจอเพชรนางงามเลยนะฮะ
คือ อ่า มันก็คือมันจะพัวพันไป คือถ้าพูดง่ายๆนะ แต่ละจับวิชาที่ในพัทลุงไม่ว่าจะวัดไหนวัดไหนนะ
อืม
คือ แต่ก่อนโรงเรียนใหญ่ ก็ต้องสำนักเขาอ้อ
อ๋อ
คือต้องไปจากที่นี่หมด
จุดศูนย์กลาง
คือถ้าพูดง่ายๆคือประเทศไทยก็ตอนนี้จุดศูนย์กลางก็คือกรุงเทพมหานคร
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบก็พัทลุงก็เรื่องจับวิชาก็ต้องยกให้เขาอ้อในยุคสมัยนั้น
อ
ครับผืม
ม แล้วถ้าเกิดจากที่น้องอาร์มคุกคีมาแล้วเนี่ย เขาอ้อเนี่ยเด่นๆแล้วก็เด่นด้านวิชาอะไร
เขาอ้อนะถ้าเด่นๆนะถ้าที่เห็นก็คือที่ดังสุดก็คือ หนึ่งแช่ว่านกินเหนียวกินมัน
อ่า แล้วก็เหนียวโคงกระพันไปตามนั่น
คงกระพันก็คือที่ทำอยู่เยอะๆเห็นอยู่บ่อยๆก็กินเหนียวกินมันเชว่าน
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วทีนี้วันที่เราไปกราบนมัสการพ่อท่านสว่าง
คือผมกลับมาจาก งานศพของพระอาจารย์แปลก
อืม
เสร็จแล้ว มาอยู่ที่บ้านสักพักหนึ่งก็ นึก ว่า ลองไปดูสักทีว่า ได้ยินคือเราในใจเราศรัทธาหลวงพ่อแปลกอยู่แล้วนะ
อ่า
คือศรัทธาท่านมาอยู่ตั้งนานแล้ว
ครับ
คือเคยไปมาหาสู่กับแกไป
อืม
ผมเคยนั่งรถแบบ จากขี่มอเตอร์ไซค์ไปจากพัทลุงไปถึงกันตังอ่ะ นี่เล่าคือเล่าประวัติหลวงพ่อแปลกให้ฟังก่อนนะ
อ่า
ผมเคยนั่งรถจากพัทลุงไปถึงกันตัง ที่วัดปากพลที่หาดสำราญนั้น
จังหวัด
จังหวัดตรัง
อ๋อจังหวัดตรังอ่า
คือ อาจจะอยู่ที่หาดสำราญที่จังหวัดตรังคือวัดแกจะติดทะเลเลย
อ่า อ่า
ผมขี่รถตอนนั้นอายุรู้สึก15-16 ปีขี่รถจากพัทลุงไปตรัง ก็
นิดนึงพัทลุงไปตรังนี่กี่กิโลฮะ
พัทลุงไปตรังนี้วัดหลวงพ่อแปลกผมว่า100
ราว
กิโลน่าจะไม่ขาด
ๆขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่นะ
คือผมเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวผม คือ จะบอกพูดว่าคล้ายๆคนบ้าก็ว่าได้นะ
อ่า
ผม ตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่ผมเล่นพระมาตั้งแต่สมัยอายุ อยู่ชั้นป.4 กี่ขวบ10 ขวบ
ครับ
10 ขวบจนตอนนี้25ย่าง26แล้วผมเล่นพระมาแต่ว่าตอนที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆนั้นตอนนั้นก็คือเก็บสะสมอย่างเดียวแต่ว่าพอตอนมาอยู่ม.1
อ่า อ่า
ม.2 ม.3 ไอ้นี้ผม ขับรถได้ออกจากบ้านได้อะไรแบบนี้ผมชอบแสวงหาเกจิครับ
ครับ
ตรงไหนเก่งผมไปหมด
โอ
ตรงไหนเก่งผมไป้หมดแล้วเขาบอกว่า
มิน่า
ผมเคยมาเจอหลวงพ่อแปลกที่อุโบสถ ใต้อุโบสถวัดบ้านสวน
ครับ
เจอหลวงพ่อแปลกครั้งแรกตอนนั้นรู้สึกจะปี 4กว่าปีประมาณปี 4 4 4 4 5ตรงนั้นแหละอาจารย์แปลกมาปลุกเสกวัดบ้านสวน
เจอครั้งแรกรู้สึกไงฮะ
เจอครั้งแรก หลวงพ่อแปลกจะเป็นพระที่ ไว้หนวด ยาวขนาดนี้จากนี้มานี่
โอ้
ว่าผมจะโกนเกลี้ยงคิ้วจะโกนจะเป็นพระนะองค์จีวรแต่ว่าจะไว้หนวดขนาดเนี้ย
นี่ก็สมกับชื่อท่านเลยชื่อแปลก
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดื่มเหล้า
ฉันเหล้า
ทานเหล้า
อืม
เขาบอกได้เลยหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อก็ทานเหล้า
อืม
แต่ว่าเรื่องอาคมสุดยอด นี่ก็เหมือนกันทานเหล้าแล้วไว้หนวดขนาดนี้ ถ้าท่านผู้ชม ลองเข้า Google แล้วลองหา เขียนหลวงพ่อแปลกวัดปากปลนแล้วเปิดดูเหรียญจะมี หนวดยาว
อ่ะเดี๋ยวเรามีภาพให้คุณผู้ชมขึ้นให้ดูอ่ะ
เหรียญจะมีหนวดยาวแล้วผมไปเจอแกที่วัดบ้านสวนครั้งแรกแล้วบอกว่า
อืม
ผมไปเจอคอดูแล้วเห็นพระนั่งอยู่
อืม
ตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงพ่อแปลกนะ
ครับครับครับ
นั่งอยู่ ไว้เขาผมว่าโอ้หลวงพ่ออะไร ผมงงอะนะเพราะว่าตอนนั้นผมกำลังเสาะแสวงหาตอนนั้นก็คือ อาจารย์ตรงไหนเก่งผมไปหมดนะไปเที่ยวงานพิธีปลุกเสกบ้านสวนหลวงพ่ออะไรแล้วก็ ถามพี่เขาที่อยู่ที่วัดที่ผมรู้จักเขารู้จักหลวงพ่อแปลกอ่อน เขาบอกว่านั่นแหละลูกศิษย์หลวงพ่อปาน คนแบบ
เขาอ้อเลยเออ
ลูกศิษย์หลวงพ่อปานอยู่จังหวัดตรัง บอกอยู่จังหวัดตรัง แล้วก็ เป็นศิษย์หลวงพ่อปานวัดเกาะว้ออยู่จังหวัดตรังแล้วผมสงสัยผมถามเอ้าแล้วพระอะไรทำไมไม่โกนหนวด
อ่านั่นละ
ผมสงสัยพระอะไรแล้วทำไมไม่โกนหนวดเขาบอกว่าของแกไว้อย่างนั้นตลอดแต่อย่าเข้าใกล้แกแกขี้เมาผมว่าเอ้าแล้วเป็นพระอะไรคือความด้วยความสงสัยนะ
อ่าอ่า
แกกินเหล้า ผมว่าเอ้าแล้วเป็นพระได้ก่อนอย่างนั้นแหละจิตหลวงพ่อปานอย่างนั้นทั้งนั้น เขาพูดแล้วก็ผมก็ได้เข้าไปกราบแก
ครับ
แล้วถามแกเรื่องอะไรแบบเนี้ยแกว่า คือผมชอบเสาะแสวงหาผมจะถามตาหลวงมีของวัตถุมงคลติดย่ำมาแจกบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
แกบอกว่าไม่มีถ้าจะเอาไว้ไปเอาที่วัด
อ่า
คือคนจะพูดแบบผมผางแบบนักเลงอ่ะ
อ๋อ
แบบนักเลงของไม้พูดว่าไม่มี
แล้วกลัวไหมกลัวไหมตอนนั้น
ผมส่วนผมไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าก็คือเรา คือแค่เป็นพระเป็นเกจินะผมคุกคีกับเกจิมาเยอะ
อ๋อ
คุกคีเกจิมาบ่อยๆแต่มาก
โอเค
พระเกจิพระอาจารย์ทุกรูปเขาจะมีความเมตตา
ครับ
ครับไม่ว่ารูปไหนไปคุยเขาได้สะดวกเหมือนอย่างอาจารย์อุทัยก็เหมือนกันคนโทรมาหาผมว่าอาจารย์อุทัยเข้าหายากไหม
ครับ อ่า
ผมจะมาหาอาจารย์อุทัยกับยากผมว่าไม่ครับมาได้เลยอาจารย์ยินดีต้อนรับทุกคนไม่มีข้อแม้ว่าอะไรใครจะมาก่อน
ใครร่ำใครรวยใครมาก่อนมาทีหลังไม่มี
ไม่มีครับเคยมีประสบการณ์
ทัดเทียมกันหมด
ตั้งแต่สมัยอาจารย์ดังเข้าแถวยาวยืด
อืม
มีคนวิ่งมาบอกอาจารย์อาจารย์ในอำเภอมาอาจารย์บอกว่าในอำเภอก็เข้าแถวก่อนเดี๋ยวแจกไปทีละคน ครับ
<laughs>
จะเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อแปลกก็เหมือนกันไม่มี ถ้าจะเอาไปเอาที่วัด
อ่า
บอกผม โอ้วัดไกลจัง จะไปยังไง
เออ
ก็เลยอยู่ ก็สัก พอสักเดือนสองเดือนก็ ลงมือไปหาท่านที่วัด ก็ขี่รถเนี่ยจากพัทลุงจากบ้านพัทลุงก็ไปก็เกือบ100 กิโลนะ
โอ้
ไปกลับก็200 กิโลแหละ
กันตังใช่ไหมที่บอก
กันตังก็ถือว่าไกลอยู่จากบ้านผมฝั่งนี้ทะเลน้อยก็
อ่า
ข้ามจากทะเลน้อยไป
คนละโซนเลยนะ
ไปทะเลอันดามันเลย ก็ไป
ขับมอไซค์ไปด้วยนะตอนนั้น
แล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนตอนนั้นสองคนซ้อนท้ายไปแล้วก็
โอ้โห
พอไปถึงที่วัด ผมไป ท่าน ไม่รู้รู้สึกจะฉันเหล้าแล้วเมายังไงนะแล้วไปผมไปบอกว่าไปถึงที่กุฏตะหลวงตะหลวง นี่ผมมาแล้วนี่ที่บอกอยู่จังหวัดพัทลุงนี่
อ่าอ่า
จะมาเอาเหรียญตะหลวง
อืม
ผมว่าแล้วสายคาดเอวนั้นมีไหมตะหลวงขอสักเส้นนี่
อ่า อืม
ตอนนั้นเราก็เด็กนะตังจะเจ้าอะไรก็ไม่มีก็อาศัยขอนะ
อ่า
ขอสักเส้นดิแกว่าไม่มีเส้นหนึ่ง ยกมาทั้งกระสอบเลยโยนให้ผม
ยกทั้งกระสอบ
มีเป็นกระสอบไปบอกเส้นหนึ่งไม่มีมีเป็นกระสอบยกทั้งกระสอบให้ผมบอกผมไม่เอาผมเอาเส้นเดียวก็เลย จับเอาคนละเส้นที่ในกระสอบ กับเพื่อนคนละเส้นแล้วแกก็มัดให้แล้วตอนนี้มันก็ได้หายไปแล้วเพราะว่าผม
อ่า
มันขาดหรือหายที่ไหนผมก็ไม่รู้
<laughs>
มันหายไปแล้วเส้นนั้นแล้วก็ทีนี้มาตอนหลังๆก็หลวงพ่อแปลกแกเริ่มดังเพราะว่า เป็นคล้ายๆกับ แกดื่มฉันเหล้าแล้วคือ คนในละแวกแถวนั้นก็ไม่ชอบอะครับเพราะพระฉันเหล้าอะไรคือผิดนะแต่ว่าที่จริงแล้วเขา ฉายเขาก็จะบัญญัติว่า เหล้าที่ฉันไปจะเป็นยา แต่ว่าห้ามเกินหนึ่งกุลีกุลีก็คือข้อนิ้วแบบนี้
โอเค
ใส่ก็คือฉันได้
อืม
อย่างอาจารย์ปานท่านก็ฉัน
อืม
คือเขาจะฉันเป็นยาแต่ว่าบางคนก็มองว่าฉันเหล้าฉันเหล้าแต่ว่า ตอนที่เขาฉันนั้นมันจะเป็นยาเป็นมันจะมีสูตรยาสูตรหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาจะมีสูตรยาผสมยาอายุวัฒนะ
อ
ที่ผสืมลงไปในเหล้าอ่ะ
ม ครับ
แต่ว่าบางคนเขาคนที่เขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจเขาก็มันก็ไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละ ก็เลย ผมไปแล้วพอแถวบ้านก็ไม่ชอบ เขายิงแกนะ หลวงพ่อแปลก
ถึงขนาดขับไล่โดยการยิงอ่ะ
เขาขับไล่เขายิงแกนะ นี่แกเล่าให้ผมฟังและคนอีกหลายคนที่ตอนหลังๆพอผมศึกษาประวัติแกเล่าให้ผมฟังเขาจะยิงแกแกนั่งที่ศาลาวัดก็จะยิงแกเพราะแกเมา พอแกเมาเสร็จแกบอกว่าได้ จะยิงฉันก็ได้แต่ว่าไปยิงฉันที่กุฏิให้ฉันไปห่มจีวรก่อนให้แกไปห่มจีวรก่อน เสร็จห่มจีวรเสร็จแกออกมายืนที่หน้ากุฏิให้ยิงเลยยิงกับปืนลูกซองนะ
อ่า
ปั้ง ลูกปืนไป ที่ มันเป็นใจคากุฏิใช่ไหมที่หลังคาลงนั้น แล้วไปถึงใจคากุฏิก็หล่นร่วงเหมือนเม็ดฝนเลยนี่ ใช้วิจารณญาณในการฟังผม นี่เป็นคำบอกเล่าที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วก็คนอีกหลายคนเล่าให้ฟัง
อ่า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 
นี่เป็นเรื่องจริงก็เลยตั้งแต่นั้น ดังมาตลอด
นั่นคือศิษย์ของพระครูปานปรธโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะ
ใช่ ใช่แล้วก็ ความคิดของผม หลังจากนี้นะจากอาจารย์แปลกดัง
อืม
อาจารย์แปลกดังจากนั้นมาถึงปี2517อาจารย์แปลกพูดได้เลยว่าเกจิอันดับหนึ่งของจังหวัดตรัง
ผมถามน้องอาร์มก่อนครั้งแรกที่เราเห็นน่ะน้องอาร์มจะคิดจะขวิดเขวนใจโอ้พระอะไรไว้หนวดไว้เคราพระอะไรฉันเล่า
ใช่ ใช่
แต่น้องอาร์มก็โอเคลองดูนะก็ไปเอาวัตถุมงคล
อ่า
พอเอาวัตถุมงคลของท่านที่ท่านบอกว่ายกให้เป็นกระสอบแต่น้องอาร์มก็มีจิตใจไม่คือไม่ละโมบมากนะก็เอาอย่างเดียว
คือเอาเส้นเดียวกับเพื่อนคือการที่แก ยกมาเป็นกระสอบแกไม่ได้ว่าจะประชดประชันผมหรือว่าจะกระแทกผมอะไรนะคือ
ทดสอบ
อาจจะเป็นเรื่องทดสอบของแกก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งคือการสนุกเฮฮาของชาวปากใต้ครับคือล้อเล่นกันเอาไปทั้งหมดก็ได้อะไรแบบเนี้ย
อื
คือ
ม
ล้อเล่นว่า ผมว่าตาหลวงมีแต่ยกเส้นไหมโอ้กูไม่มีกูมีตั้งกระสอบอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือ
นิดนึงน้องอาร์มเจอประสบการณ์จากตะกรุดเส้นนั้นมาที่เขาเรียกคาดเอวอะตะกรุดคาดเอวของพ่อท่านแปลกนะ
อ่า เจอถามมาว่าเคยเจอประสบการณ์ไหมนะ
อ่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบพระเครื่องผมจะห้อยพระเครื่องอยู่ตลอด
ครับ
อย่างพระเครื่องเนี่ยหลวงพ่อคล้อยอาจารย์อุทัยคือเกจิในดวงใจเลยเดี๋ยว ชุดพระชุดนี้เสร็จก็ต้องขึ้นคออีก
อืม <laughs> ครับ
หลวงพ่อสว่าง คือผมจะห้อยอยู่ตลอดถามว่า
ครับ
คือผมเคยเจอประสบการณ์ไหม ผมอยู่ตอนผมอยู่วิทยาลัยผมเป็นคนเกเรนะ เกเรมาก
โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมระวังกันด้วยนะ
แล้วทีนี้ ผมเคยโดนยิงนะ
อ้าว
นี่เล่าจากประสบการณ์เลยแต่ว่า ผมก็ไม่รู้นะผมบอกไม่ได้ว่าด้วยวัตถุมงคลชิ้นใดที่อยู่ในตัวผม
แต่ตอนหนึ่งในนั้นก็คือมี
ที่เกิดประสบการณ์แต่ว่าหนึ่งในนั้นตอนนั้นยังมีตะกรุดหลวงพ่อแปลกอยู่
อ่า
อย่างผมห้อยอยู่ทุกวันนี้โชว์ได้เลย นี่ห้อยอยู่ทุกวันนี้อาจารย์
นี่คือตะกรุด
อันนี้คือตะกรุดของอาจารย์อุทัย
อ่า
นี่ผมห้อยอยู่ตลอดชีวิตนี่ผมห้อยมาเป็น10
ครับ
ปีแล้วดอกนี้
ครับ
แล้วก็นี่ก็คือตะกรุดของอาจารย์สมนึกวัดหลวงบน
อ่า
นี่ก็ตะกรุดเพชรปยาตนอาจารย์สมนึก
อืม
แล้วอย่างเหรียญที่ห้อยอยู่ก็มีอาจารย์อุทัยหลวงพ่อคล้อย
อ่า
แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นขุนแผนอาจารย์สมนึก
อ่า
วัดหลวงบน
อ๋อดังอยู่ดังอยู่
แล้วก็ แต่ตอนนั้นหนึ่งในนั้นก็คือมีตะกรุด หลวงพ่อแปลกอยู่ ที่ตอนผมเรียนอยู่ตอนนั้นปวช 2
ที่
ที่วิทยาลัยเทคนิคพัทลุงเคยโดนยิงที่หน้าโรงเรียน
อ่า อ่า
กับเพื่อนแต่ว่า ขับรถตามหลังผมจ่อยิงผมอ่ะ
จ่อยิงเลยนะ
ขับผมขับรถข้างหน้าผมนั่งตอนท้ายเพื่อนอ่ะ
อ่า
แล้วเพื่อนเพื่อนตามมาแล้วจ่อยิงผมอ่ะผมได้ยินแป๊กแป๊กแป๊ก ไม่ออกอ่ะลูกกระสุนไม่ออก ตอนนั้นอ่ะผมนี่ประสบการณ์ผมยังพูดขนลุกผมยังจำติดตาเลยแต่ว่าผมก็บอกให้ไม่ได้ว่า
วัตถุมงคลตัวไหนอะไรไง
เป็น เป็นอะไรแต่ว่าคือบอกให้ก่อนนะครูบาอาจารย์ที่ผมอยู่ในใจผมตลอดก็คือมีอาจารย์อุทัยมีหลวงพ่อแปลกมีหลวงพ่อคล้อยอาจารย์สมนึกเนี่ยแหละ
อ่า
แต่ว่าผมก็บอกให้ไม่ได้แต่ว่า อาจจะ เกี่ยวโยงกันทุกชิ้น
อืม
ครับคือเหมือนผมบอกแหละทองแดงก็คือทองแดงแต่อยู่ที่ใจเรา
อืม
ครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็น แต่ว่าตอนนี้สายเล่นนั้นก็หายไปแล้วเพราะผมไปเล่นน้ำแต่ก่อนเด็กๆอะ
เสียดายไหมเสียดายไหม
เสียดาย
อืม
เสียดายไปตอนหลังหลวงพ่อแปลกทำก็ท่านทำไม่ไหวนะ
โอ้ไม่น่าเอาตั้งแต่ยกเอากระสอบความนั้นไปก็สิ้นเรื่องแล้ว
ถ้าผมเอามาสัก4-5 เส้นก็โอเคแล้วป่านนี้ไม่ค่อย
อ่าโอเค ก็นี่ได้ฟัง เขาเรียกอะไรพ่อท่านแต่ซึ่งเป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูปานปรัตโมอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อท่านสว่าง
อ่า ครับ เป็นพี่ชายหลวงพ่อสว่าง
ตอนนี้เราวกมาที่พ่อท่านสว่าง
พอหลังจากนั้นนะหลังจากที่ผมเล่าข่าวว่าอ่านศพหลวงพ่อแปลกแล้ว
อืม
ได้ยินเขาบอกหลวงพ่อสว่างเอ้ย